ครับหลังจากที่เสร็จงานบุญกฐินแล้วนะครับผมก็ เอางัวมาไล่ทุ่งนะครับ เป็นวันแรกที่เอางัวมาออกมาไล่ทุ่งหลังจากที่ ตัวสีแดงนะครับมันป่วยนะครับเป็น เป็นไข้นะครับเพราะว่ามันเจอความชื้นเจอฝนตอน ตอนเช้าเจอหนาวอีกนะครับแล้ว มันเป็นไข้ครับตัวแรกที่มีอาการไข้นะครับ ส่วนตัวที่เหลือก็ฉีดยาเพื่อป้องกันไข้นะครับ แต่ตัวสีแดงนี่เจอไปประมาณ หกเข็มแล้วครับหกเข็ม นะครับ ตัวสีดำเจอไปหนึ่งนะครับตัวสีขาว ทั้งหมดเนี่ยทั้งชุดเนี่ย เอ่อตัวเล็กๆนะครับสองตัวเนี่ย เจอไปสองเข็มครับส่วนตัวโพเงิน ตัวสีขาวตัวใหญ่นะครับเจอไปสามเข็ม นะครับ ตัวตัวนู้นนะครับตัวนู้นเจอไปสามเข็ม นะครับ เพราะว่าผมต้องฉีดป้องกันนะครับเพราะว่าถ้า งัวในคอกตัวใดตัวหนึ่งป่วยนะครับตัวที่เหลือก็มีสิทธิ์ที่จะป่วยตามนะครับก็เลยต้องฉีดกันไว้ทั้งหมดเลย รวมๆแล้วก็หลายเข็มอยู่ครับ อันนี้สอง สองบวกหกก็เป็นแปด บวกกับ บวกกับสาม ก็เป็นสิบเอ็ดนะครับ บวกกับอีก สองก็เป็นสิบสามบวกกับอีกสองก็เป็นสิบห้าทั้งหมดสิบห้าเข็มครับ สัปดาห์นี้ฉีดยางัวไปสิบห้าเข็มครับ สิบห้าเข็ม ก็ ประมาณ สามพัน ครับ ประมาณ สามพัน นะครับถ้าราคาฉีดนะครับทั่วไปประมาณ สามพัน แต่ก็โชคดีตรงที่ว่าผมฉีดเองนะครับ ผมฉีดเองก็เลย เสียแค่ค่าค่ายานะครับค่าน้ำยาแล้วก็ ค่าเข็มค่าหลอดฉีดยานะครับค่าแอลกอฮอล์ นะครับ นี่ครับ ตัวแดงนี่มันต้องระวังนิดนึงเพราะว่าไม่น่าจะเกินเดือนนะครับมันจะคลอดครับประมาณเดือนหรือสองเดือนนี่แหละครับ ท้องมันแก่เต็มที่แล้วผสมตั้งแต่เดือนกุมภาครับ เดือนนี้ก็เดือนตุลาแล้วนะครับ คิดว่าจะคลอดเร็วๆนี้ครับส่วนตัวนี้ก็ หนึ่งรอบครับหนึ่งหรือสองรอบประมาณเดือนนึงครับ ตัวนี้นะครับอีกหนึ่งเดือนหลังจากที่ตัวแดง ตัวแดงคลอดแล้วตัวดำก็จะคลอดตามมาอีกในหนึ่งเดือนให้หลังนะครับ ผมไม่อยากให้มันลงน้ำเลยครับเพราะว่าเท้ามันยังเป็นแผลอยู่ นะครับ แล้วผมก็ฉีดยาม่วง ให้กับงัวทุกตัวเลยนะครับเพราะกลัวว่ามันจะเป็น โรคปากเท้าเปื่อยนะครับก็เลยฉีดกันกันไว้หมดเลยครับกันทุกวิธีทางเท่าที่จะคิดออกนะครับ นะครับก็โอเคอยู่นะครับ ระหว่างที่เลี้ยงงัวนะครับ ผมก็ เอา เอายอดนะครับ เด็ดยอด กินนี่สีม่วงนะครับ เป็นหญ้าสำหรับเลี้ยงงัว เพื่อที่จะเอาไปโรยไว้ที่แปลงยูคาลิปตัสนะครับสองแปลงที่นาเขื่อนนะครับ เนี่ยครับน้ำหนักรวมๆแล้วก็ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงสองขีดสามขีดเลยนะครับ รวมก้านแล้วนะครับ ก็ มันถามว่า เมล็ดมันเยอะไหมเยอะครับแต่น้ำหนักมันน้อยนะครับ ก็ถ้าใครซื้อ เมล็ด กินนี่สีม่วง จากอินเทอร์เน็ตนะครับ ร้อยกว่าบาทผมคิดว่ามันคุ้มครับกิโลละร้อยเพราะว่า ผมลอง เก็บเองแล้วครับมันเหนื่อยมากครับมันเสียเวลาด้วยนะครับ มันให้เขาได้เลยครับไม่ เราไม่เสียเวลานะครับคุ้มแน่นอน นะครับ